นี่แน่ เฮ้ยพี่
คนนึง
คนละตัว สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ช่อง Filter Gaming ครับ วันนี้เราเกม Free Fire กันครับ วันนี้ฟิลเตอร์ตามมาเอาฮิสตันมาแลกชุดหัวทองครับทุกคน นี่กำลังนี่ นี่
ไปดูชุดที่ไว้ให้แลกนะครับ ผลึกคริสตัล นี่เตอร์มีหนึ่งหนึ่งผลึกคริสตัลนะครับ
นี่
นี่ผลึกคริสตัลไปดูว่ามีชุดอะไรให้แลกบ้าง
ข้างในก็เป็นชุดผู้หญิงนะครับ ก็เห็นใครใส่ ชุดนี้ก็ไม่ค่อยเห็นใครใส่นะครับเห็นใส่แต่หน้ากากกับหัวนะ แล้วก็อยู่ในคอนเมื่อก่อนมันเคยให้ผสมนะ แล้วก็ชุดผู้หญิงนี่แล้ว ชุดผู้หญิงนี่นะทุกคนมันมาคู่กับชุดผู้ชายอย่างนี้นะ
โอเค นี่ชุดผู้ชายนี้ดูดีๆ เป็นหัวทองนะครับ นี่หัวทองก็สวยอยู่นะ
แล้วก็มีสีแดงนิดนึงหน่อย
โอเค
แล้วก็ชุดนี้นะครับ แล้วก็ชุดนี้ ชุดนี้มาคู่กับชุดนี้ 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 คู่นี้มาคู่กับคู่นี้
อืม
อันนี้ก็มากับหุ่นยนต์ ไปมากันคู่แบบได้ อันนี้ก็มาบอกมันมากับอันนี้ อันนี้ก็มากับนี้ ต่ออันนี้ก็เป็นพวกที่ผมแลกไปแล้วนะครับ
ที่เตอร์เพิ่งแลกไปก็นี่ชุดคาร์บอยนี่นะ
ล่าสุด
แต่วันนี้เตอร์จะมาเอาชุดชุดไหนครับ
ชุด
ชุดนี้นะครับ หัวทอง
อืม
แพ็คเดมอนเบนนะครับ แพ็คเดมอนเบน
แล้วก็มากับตาแดงด้วย
ตาแดง โอเค มีอยู่หนึ่งคริสตัลครับ แลกชุดนี้เลยแล้วเดี๋ยวไปดูกัน โอเค ได้มาแล
ใส่ตัวไปเล้ย
ว นี่ชุดตกลงไว้ เดี๋ยวไปดูแยกชิ้นมีอะไรบ้าง
มีเสื้อกางเกงรองเท้า หัว ผมว่าผมจะใส่ประมาณนี้ ผมจะไม่เอานี้ นี่ ผมจะใส่ ผมไม่เอาอ่ะ ผมไม่ใส่ ผมจะใส่ตาแดงอันนี้ ก็จะใส่หัวนี้ ก็จะเป็นแบบนี้
ก็จะได้หัวมา ที่ต้องการคือหัวทองอย่างเดียวใช่ไหม
กับไม่ตาแดงด้วยมันที่
ตาแดง เอาไป นี่คือต้องการคือตาแดงกับหัวทอง
กับเสื้อกางเกง ก็ถ้าใส่เต็มตัวก็จะเป็นประมาณนี้ ตรงนี้ก็มีหัวกะโหลกแล้วก็มีพลังแล้วก็มือใหญ่กว่าด้านนี้ไหม
อืม ชุดนี้ก็เท่นะ โอเคไป ไปลงแรงกันหนึ่งตา คาตูริสติวา
คาตูสตีว่า
คาตูริสติวา
คาตูสตีว่า
อืม
ตรงนี้นั่นแหละ
คนตามมาสองคนหาปืนเหรอครับ
โอ้ลงมาเจอเอ็ม
เจอปืน
พี ศูนย์สองก็บอกเลย
อ่าให้ดูชุดใช่ไหมครับ
ใช่
นี่ชุดเดมอนเบย์นะครับ
ใช่นี่คือชุดเดมอนเดย์
ที่น่าใช้ก็คือหัวทองนะครับหัวทอง
กับตา แต่ส่วนมากคือเขาใช้ตานะ
อืม
เพราะมันตาสีแดงไง แล้วอย่างตานี้มันมันเซตแรกเลยที่อยู่ในการแต่งหน้านะมันเป็นขามันเป็นอันแรกเลย เฮ้ยนี่
มามาแล้ว
หัวแตก หัวแตก หัวแตกไปดิ ทุกคน หัวแตกไปดิ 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 เฮ้ยคนขับรถ
ของของชาร์จแล้ว
วิ่งเข้ามาใส่เลยยังไม่ยิงอีก นี่แน่ เฮ้ยพี่
คน
คนละตัว เอ้า ใครยิงมาอีกเนี่ย
บ้านเหรอน่าจะเป็นบ้าน เป็นป้อมเหรอ
ไม่มีตัวตรงอ่ะ จอยวอลเลย เฮ้ย โอ้ยตัวนึงยิว ตายไปหนึ่งแตกไปหนึ่ง แต่ว่าตรงตรงนั้นมันต้องเข้าวงจะต้องดักตรงนั้นก่อน ตามวงมาต้องเข้าวงแล้วอะ
ระวังตัวบ้านนะเมื่อกี้ตัวบ้านยิงเรา เออบังไว้บังไว้เออ
เฮ้ย ปล่อยดวงนี้ก่อน เช็คหน้าก่อน
ระเบิดระเบิด
โอเคเราเข้าใจ
โคโน่เราหมดยังโคโน่เราหมดยัง โคโน่ยังไม่ได้ มันดักรอวิ่งไปก็โดนละโคโน่ทันปะ
เราเรามีระเบิดอยู่ เข้าได้ไหมปะ
เอาเลยต้องเข้าแล้ว เอาของปาระเบิดไป
โอ้ยโดนปะโดนระเบิด ตาย
ร้อย
โอเคเรายึดมุมตรงนี้แหละ
ดูดูบ้านนะดูตรงหวังฝั่งนี้กันฝั่งหลังอ่ะมีคนบ้างไม่มีแล้วใช่ไหม เออเล่นเล่นเล่น
มาเราปล่อยลงเราปล่อยโดนไปสองลำเนี่ยอะอ่ะเสียสละมากคนลงทุนอะ
หนึ่งคนอยู่ฝั่งมุมนั้นเลยเตอร์ไม่ต้องออกไป
โอ้โหอีกสองคน
ตามต้องออกแล้ว ที่อยู่หินหินหาหิน
อ้าว
หน้าเตอร์นั่นเลย
โอ้ยคนนึงศิลปะ
เออใจเย็น แล้วเปิดสุดท้าย เตอร์อยู่วงได้อยู่ในบอลไม่ออก
มีคนปล่อยโดนไหม
เข้าวงแล้วหลังเราไม่มีแล้ว เออตรงนี้คนตรงนี้คนสองคน เอาเลยให้ว่าขาวเดียว สบายอยู่ในวง
เขาอยู่ในวงป้า อุ้ยไอ้วอเข้าก่อน
เออเขาอยู่ในวงเรามีไอ้วง
เขาจะโยกป้าเขาจะโยกแต่เราไม่รับ
เรามีโคโน่ เรามีโคโน่
นี่ไง โคโน่
โคโน่เขาก็มี เขาตาม
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้โหเขาเขาตั้งไอ้โมเม่นะเข้าวงแต่มันยังมีช่องว่างอยู่
โอเคไปเดี๋ยวไปตรงหน้าล็อบบี้
สิบเอ็ดคิวเลยที่หนึ่ง
สองพันแปดร้อย damage
<laughs> ก็ปะ
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับชุด
สำหรับชุด
เดมอนเบนสวยอยู่นะครับ
เอ ใช่
ได้ผมทองมาด้วย
แล้วก็ได้ตาแดง
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์กดตาม กดดิ่งจ้าติดตามเจอกันใหม่หน้า สวัสดีครับ